พูดถึงความสดชื่นสดใสนะฮะคือเช้ามาเนี่ยอยากจะเปิดภาพความสวยงาม
ค่ะ
ของถนนแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ถูกเรียกได้ว่าเป็นถนนที่สวยเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยตอนนี้เนี่ย สร้างเสร็จไปแล้วกว่า90%
โอ้
นะอยู่ตรงกับใกล้ๆกับเขื่อนลำตะคองเลย
ค่ะ
เวลาที่เกิดขับรถผ่านไปผ่านมานี่โอ้โหนี่ฝั่งซ้ายถ้าเกิดไปโคราชนะ
ค่ะ
เจออยู่ฝั่งซ้ายถ้าเกิดว่าจะสวนมาฮะกับกรุงเทพมหานครจะอยู่ฝั่งขวา
ไหนคะคุณพูดมาสักขนาดนี้ดิฉันขอดูภาพหน่อยสวยขนาดไหนนะคะเนี่ยแหละค่ะใครผ่านไปผ่านมาก่อนหน้านี้น่าจะเห็นเขากำลังทำทางกันอยู่
<laughs> เป็นไงฮะ ครับ
แล้วก็มีการรื้อย้ายร้านค้า
ครับ
ที่เป็นร้านอาหารริมลำตะคองไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาตอนที่ 24 ช่วงศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ตอนที่ 25-35 ทางยกระดับความยาวประมาณ 18 กิโลเมตรด้วยกันช่วงบริเวณริมเขื่อนลำตะคองผ่านตำบลคลองไผ่ถึงเรือนจำสีคิ้วนะคะที่มีความคืบหน้าการก่อสร้างไปเกือบจะ 100% เต็ม
ครับแล้วนายพลกิจกราวนอกครับซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่2ก็บอกว่า โครงการก่อสร้างทางหลวงมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาครับถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองระยะเร่งด่วนนะครับภายใต้แผนแม่บททางหลวงพิเศษระหว่างเมือง 2560 ถึง 2579 นะครับโดยคณะรัฐมนตรีครับได้มีมติเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2558 อนุมัติให้กระทรวงคมนาคมครับโดยกรมทางหลวงดำเนินโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินนครราชสีมาระยะทางนะครับก่อสร้างรวมทั้งสิ้น 195.8 กิโลเมตรนะครับก็เกือบ 196 กิโลเมตรมีมูลค่าโครงการนะครับกว่า 33,258 ล้านบาทครับซึ่งก็เป็นแบ่งการก่อสร้างออกเป็นใน 40 ตอน คาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างได้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็จะเปิดทดลองใช้ในช่วงปี 2565 นั่นหมายความว่าณตอนนี้นะฮะ อย่าขึ้นไปใช้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีข่าวนะว่าโอ้โหถนนสวยจริงๆถึงคาดว่าคนปั่นจักรยานอดใจไม่อยู่ขึ้นไปปั่นกันด้านบนเป็นเรื่องเป็นราวกันมาก่อนหน้านี้
ค่ะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเข้านะคะต่อไปนี้ถ้าหากว่าเส้นทางนี้แล้วเสร็จจริงๆโอ้โหเดินทางไปนครราชสีมาที่จะเป็นปากทางมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานก็ง่ายเลย
นะ ครับ ครับ
เร็วเลยสะดวกปลอดภัยเคาะราคากันมาเรียบร้อยเริ่มต้นแค่10
ฮะ
บาท
ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเห็นนะฮะ ภาพยนตร์จากต่างประเทศบ้างละครโฆษณาฮะจะมีฉากนี้นะฮะ โอ้เห็นแบบลำตะคอง ขับรถไปเรื่อยๆนะเป็นเราแล้วก็แบบว่าอยากจะจอดดูเหมือนกันแต่จอดไม่ได้นะ <laughs> เป็นทางด่วนพิเศษนี่นะ
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะคะเสร็จสมบูรณ์ก็น่าจะได้มีภาพมาให้ได้ชมกันด้วย
ครับ ฮะ ครับ